สวัสดีครับวันนี้เราก็มาลองกินขนมของจีนอีกแล้ว
เฮ้ยเอาว่าคราวที่แล้วกินเลจีนครั้งนี้กินขนมจีนเหรอเนี่ย
กินมั่วเลยรอบนี้รู้จักโอ้โหหลายๆอย่างนี่แบบ
เยอะมากนะ
บางอันก็น่ากินนะบางอันก็ไม่น่ากินอย่างไอ้ไส้กรอกเนี่ย
อะไรปอนบอกว่านี่คือไม่น่ากินเหรอเนี่ย
มันมาแค่แท่งเดียวแล้วมันแบบมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ
แต่ผมว่ามันดูน่าอร่อยสุดเลยนะไส้กรอก
เหรอ งั้นเอาบอกกินไหม
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอา
ให้ปอนกินแล้วรีวิวดีกว่า
<laughs> เนี่ยอันนี้ผมสงสัยสุดแล้วมันคือแบบ
อันนี้น่าเป็นหอยนะครับถ้าจะไม่ผิด
เหรอคือตอนแรกผมเห็นมันรู้ว่าแบบไก่อบอะไรแบบเนี้ย
คุณคิดว่าวันนี้จะมีของที่ทำให้คุณถูกใจไหม
มันต้องมีสักอย่างแหละเยอะขนาดเนี้ยโอ้นี่กี่ชิ้นเนี่ย
ใช่
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20เลย
<laughs> 20 อย่าง
โอ้
ถ้าไม่มีถูกใจผมก็ไม่รู้จะพูดไงเลยนะ
<laughs> ที่สำคัญแกะกินไม่หมดใครกินต่อเนี่ย
<laughs> ให้ปันเลือกมาหนึ่งอย่างแล้วกันอยากกินอันไหนก่อน
นี่ครับผมว่าอันเนี้ยแหละง่ายสุดแล้วลูกอมอัดเม็ดครับ
โอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมเป็นภาษาไทยครับเนี่ย
<laughs> นั่นดิ
คือเป็นของไทยเหรอหรือของจีนน่ะ
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่แบบร้านมันขายอ่ะ
ครับ ลองชิมเบิ่งดูว่าชิมเบิ่ง
ลูกอมมันต้องทำซองหรูขนาดนี้เลยเนี่ย
เอ้ยผมว่าอาจจะเป็นสิ่งที่อร่อยนะเริ่มต้นแบบล้างลิ้นกันไงถูกไหม เฮ้ยกลิ่นเป็นไงกลิ่นอ๋อ กลิ่นเหมือนนมไหม
เหมือนเด้เลยอ่ะ
อุ้ยเอาว่ะ
นี่คือลูกอมนมอัดเม็ดนะครับ
ครับ
เป็นไง
มันก็เหมือนแบบนมอัดเม็ดทั่วไปนะผมว่า ลองกินดูครับรอยัลนมอัดเม็ด เป็นไงอร่อยไหม
อัดเม็ดทั่วไปเลย
โอเคอันเม็ดทั่วไปคะแนนให้เท่าไหร่เต็ม5คะแนนสำหรับของนี้
เอาไป4เลยครับ
อุ้ยเอาว่าเปิดด้วยของดีว่ะ
<laughs> พูดอะไรดีวะ
<laughs> ชูมาเหมือนจะมีอะไรพูดนะครับ
อันนี้คือหอยฉาบผัดเชลนะครับ
หอยเชลล์ประชาครับผม
โอเคนึกว่าจะไม่เล่นแก้ซะแล้ว ผมเป็นคนกินไม่กินหอยเท่าไหร่นะทุกคน
ครับ อุ้ยกลิ่นเป็นไงหอมไม่หอมตอบแค่นี้พอคะแนนไม่ต้องให้ ชอบไม่ชอบ
<laughs> ลุ้นไม่ออก
ไหน
ลุ้นไม่ออก
โอ้โห
นี่จริงก็ทำแพ็กเกจแน่นขนาดนี้เลย เฮ้ยมันหารูไม่เจอ
คุณแบบว่าฉีกไม่ถึงไอ้นี่มันเปล่าอ๋อนี่ไงโอเคไหนดูซิว่าหอยเชลล์ผัดฉาเป็นยังไงผมว่าต้องกินคำเดียวนะใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง กินคำเดียวอ่ะ
มันจะเป็นไรหอยไม่ตายหรอกเฮ้ยมันก็ดูน่าอร่อยนะมันเหมือนกับข้าวอ่ะหอยอ่ะ
กินเหมือนหอยลายเหมือนคล้ายๆผัดหอยลายนะครับ
โอเค ถ้าตอบกินเหมือนเลเนี่ยผมก็ค่อยสงสัยหน่อยอันนี้ไม่สงสัย อะไรคุณมันหอยมันคือเป็นสิ่งที่คนหลายๆคนชอบเลยนะ
หนึ่งในนั้นไม่ใช่ผมไง
ดูครับ เจ้าอีกเหรอโอเคเดี๋ยวสั่งให้
พอมันเข้าปากผมแล้วผมไม่อยากกลืนมันอ่ะ
เมื่อไหร่จะไปตัดผมมาถามจริง
<laughs> เร็วๆนี้ก็ไปตัดแล้วทุกคน
ฮะ รำคาญมากเลยครับ
ผมรู้สึกว่าเหมือนผัดที่ผสมกันอาจจะมีอะไรสักอย่างเปรี้ยวๆคล้ายๆหน่อไม้แล้วก็สัมผัสเหมือนหอยลายทั่วไปนะครับ
อ๋อหอยลาย
เคี้ยวทีนึงก็เปรี้ยวเคี้ยวทีนึงก็เค็มเคี้ยวทีนึงก็เผ็ดผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ
พี่ว่า มันน่าจะเหมือนพวกผัดของประเทศจีนละมั้งพวกของผัดๆอ่ะ
ไม่ชอบเอาไป2พอ
โอเคอันนี้ความคิดส่วนตัวนะทุกคน
ความคิดของคนไม่ชอบหอยนะต่อไปที่เราจะลองก็คือลูกอมนมนะครับ
เฮ้ยอันก่อนเป็นนมอัดเม็ดนะอันนี้ลูกอมนม่เอ้ยเดี๋ยวเด็กหน้าคุณนะ
ใช เหมือนไอ
<laughs> ไอ้นมที่เราเคยกินนะ
เหมือนนมหมีแหละ
เป็นแบบของจีนผมว่าน่าจะเป็นแบรนด์ของจีนเนี่ยเอ้ยอารมณ์เหมือนนี่ไงเถ้าแก่น้อย
มั้ง
ใช่ใช่ใช่อันนี้ต้องกินก่อนครับผม
บรู อ๋อ
เออเนี่ย
เป็นซองซ้อน
อุ้ยเอาว่าอย่างงี้ก็เก็บได้ดีเลยโอเค
เป็นเหมือนคูก้าหรือเปล่าไม่รู้อ่ะมันนุ่มๆอ่ะ
ครับนุ่มด้วยเหรอ
ไม่นุ่มเท่าไหร่แต่แบบ
อ๋อมันเป็นลูกอมที่เคี้ยวได้ไหม
เหมือนลูกอมหมากฝรั่งเหมือนคูก้า
โอเคคูก้าที่สมัยก่อนเนาะ อุ้ยอร่อย
รสชาติก็เหมือนคูก้าต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับมันชื่อว่าล่าเถียว 2 in 1
ลองหันมาดูอีกด้านหนึ่งดูซิคือมันเป็นทูนวันแบบนี้สองแบบเว้ย
นี่มันคืออะไรเชือกอะ
คือคุณไม่รู้จักล่าเทียวเหรอ
<laughs> ไม่รู้จัก
มันเป็นขนมของจีนไงเอ้ยคุณเคยกินอยู่รอบนึงไงที่คุณเคยรีวิวอ่ะคุณปอน
อ๋อ
ไอ้แดงๆอ่ะ
ไอ้ แดงๆที่รสเหมือนกันหมดอะนะ
<laughs> แต่ว่าอันนี้เราจะลองกินของยี่ห้ออื่นไงแล้วมัน 2 in 1 ด้วยนะ2ใน1คือดูจากสีนะมันมีสีที่ดูธรรมดา1แล้วก็สีที่ดู
เผ็ดนะครับ
มีเผ็ด1นะครับ
แบบมือเปื้อนเลยอะ <laughs> ลองชิมจากอันไม่เผ็ดก่อนนะครับทุกคน
สีดูไม่เผ็ดนะ
โอ้โห
หอมไหม
เพราะว่ากิน <laughs> กินเหมือนอันที่แล้วอ่ะไอ้ล่าเถียวไอ้นู่นอ่ะมันใช่มันชื่อล่าเถียวเหมือนกันเหรอ
โอเค อ๋อ ใช่ใช่มันคือล่าเถียวชื่อขนมอ่ะ
สัมผัสแรกเลยคือแข็ง
กินเลย เหนียวไหมรสชาติผมว่าอร่อยนะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่มันมาสู้ฟันจะว่ากัดทีมันแบบ กัดไม่ลง
เหนียวอ่ะ
<laughs> เนี่ย
อืม มาเดี๋ยวลองกินอีกอันหนึ่ง
พอกินทั้งทีแล้วมันกัดไม่ลง
ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าเป็นเพราะแบบเก็บไว้นานขนส่งหรืออะไรก็ว่าไป
หมดอายุหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ามาลองอีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยพี่ว่าอันนี้น่าจะเผ็ดนะแบบน่าจะอร่อยอะเห็นได้อยากรับประทานเลยว่ะ
เอาดิ
ไว้ดีกว่าเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวป้อนให้
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเอาวะ
โอ้ยอันนี้นุ่มมีเหมือนผงอะไรสักอย่างอ่ะพอเคี้ยวมันเป็นเม็ดๆแล้วมันแบบรสเผ็ดอ่ะ
อ๋อเอาว่ะพุงมาล่าเปล่า อร่อยกว่าไหม
น่าจะ อร่อยกว่า
เอ้ยเอาว่ะ
อันนี้ก็คือตีนเป็ดไร้กระดูกนะทุกคน
กลับหัวครับกลับหัว
อ๋อ
<laughs> ครับนี่คัตเตอร์กัดระวังนะครับเอ้ยมันก็เป็นเหมือนเคยทุกคนเคยกินพวกยำไก่ไหมที่เขาจะแบบเลาะกระดูกออกหมดแล้วอะแล้วมันจะเหลือแต่ตีนไก่อะ
แต่ผมก็ไม่อยากกินตีนไก่ระหว่างว่างแล้วนะ
ลอง
โอ้โห
อ่ะลองกิน
ลิ้นแตะไว้ก็ไม่อร่อยแล้วอ่ะ
อ่ะลองกินคำนึงครับลองกินคำนึงนักรีวิวก็ต้องกินดิ โอเค รสสัมผัสความเด้งดึง
ผมว่ามันกรุบกรอบนะครับเพราะว่ามันเป็นตีนแบบตีนกระดูกอ่อนอ่ะ
โอ้ เออ ตามสไตล์ตีนไก่แหละมันก็จะแบบกรุบกรุบกรอบกรอบ
มันอยากให้รสสัมผัสเยอะเลยนักหนาไม่เปรี้ยวแม่ง
เอารสมันตีกันเหรอ
<laughs> เนี่ยมันมีเลมอนด้วยอ่ะมันแปลกอ่ะไส้กรอกหมูครับทุกคน
เอ้ยผมว่านี่น่ากิน
ผมว่ารสชาติอาจจะธรรมดาที่สุดแล้วอ่ะ
เอางี้คุณกินเลยคำเดียวเพราะมันอันเล็กไส้กรอกเนี่ย
ผมไม่กินคำเดียวครับผมกินครึ่งหนึ่งพอ
โอ้โหคุณยังจะเหลือไปอีกเหรอ
เหลือไว้ให้อบอ่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมาประสบพบเจอชะตากรรมด้วยกัน
เอ้ยถ้าอร่อยคุณไม่ต้องมาเปลี่ยนใจทีหลังนะ
โอ้ผมบอกเลยว่าผมไม่คิดเปลี่ยนใจ
แกะเลยแกะเลยแล้วแต่ละซองนี่ดูเลยแกะยากแน่นอนนะ
แล้วคือแบบโอ้โห20 ซองนี่ตั้งนานขนาดไหนเธอจะกินหมด
<laughs> โอเคตอนนี้คือไส้กรอกแกะง่ายนะกลิ่นเป็นไง
เหมือนประเทศจีนเขาเน้นหม่าล่าเนาะแบบ
จริงจริง
ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่หม่าล่า
เหมือนคนไทยไงคนไทยก็แบบพริกไง
โอ้ย
โอ้ยเออโอ้โหเกือบ
คือเมื่อกี้ไปเด้งชนจมูกเลย
ไส้กรอกมีชีวิต
<laughs> มันลื่นอ่ะ
รับประทานไปแล้วครับผม อะไร
มีก้านแข็งๆด้วยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ดึงออกมาไหม
อ๋อมันคือไม้
เอ้าให้ไปเสียบยากอ่ะ
ไม่คือมันมีไม้เสียบไส้กรอกไว้ถือว่าไม่ถือกินไง
มันก็ไส้กรอกอะแต่เนื้อจะร่วนหน่อยพอกินไปแล้วไม่เผ็ดเลยอ่ะ
มันไปทางไหนอะหวานเปรี้ยวหรืออะไรอธิบายสิ
มันไปทางไส้กรอกอ่ะ
เรากินของแบบว่านิ่มๆแข็งๆมาเยอะแล้วเรามากินของกรอบๆบ้างดีกว่าไหมผมลองอ่านดูมันเขียนว่ามันทอดกุ้ยหยุน
อะไรคือกุ้ยหยุน
ไหนลองดูแผ่นเป็นไงเหมือนเลไหม
เป็นไง
อ๋อแผ่นก็เป็น
ก็มันฝรั่งแผ่นอ่ะ
มันฝรั่ง แต่นี่เขาบอกมันทอดนะน่าจะเป็นมันทอดอ่ะไม่ใช่มันฝรั่งอ่ะ
มันแตกต่างกันเหรอผมรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนรสมันที่แบบมันเพียวๆอยู่อ่ะ
อ่า
อันนี้มันคือมันเหมือนมันไม่มีรสอ่ะ
<laughs> อะไรอะมันเผ็ดไหมดูจากสีมันเหมือนจะเผ็ดนะ
<laughs> นิดหน่อยเป็นเผ็ดแบบขนมอ่ะเพราะงั้นมันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ว่ะ
อืม
มันจะมีตอนสุดท้ายของตอนจบอ่ะเหมือนขึ้นขมนิดนึง <laughs> อธิบายยากเลย
คุณต้องรีวิวให้คนได้รู้แบบคนไม่จำเป็นต้องกินก็รู้อะไรนะ
อ๋อ
ไปดูช่องอื่นไป
<laughs> เอาเป็นว่ามันคือมันรสมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เฉียวปลาหมึกครับทุกคน
ชื่อเขาบอกนะเฉียวปลาหมึกเอ้ยได้มีหน้าคุณป้าด้วยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่อร่อยนะเพราะว่า
เหรอคุณป้าเป็นคนทำอะไรแบบนี้ป่ะ
การที่มีคุณป้าหรือคุณอะไรเป็นโลโก้เท่ากับว่ามันอยู่มานานเว้ย
<laughs> หน้าตาเหมือนจะถูกวางยาเลย
โอ้โห นะดูหน้าตาจากหน้าซองน่ากินมากครับผมปลาหมึกนะปลาหมึก
เฉียวปลาหมึกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
สรุปที่ผ่านมาเราไม่ได้ให้คะแนนใช่ไหม
<laughs> กะจะเล่นมุกซะหน่อย
<laughs> เล่นว่าเอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่
เฉียวปลาหมึกแบบเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ทำไมครับ
มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับถ้าจะขับรถก็ขับให้มันดีๆหน่อยอย่าไปเฉียวปลาหมึก
มันเฉียวอันนั้นเฉียว
อ๋อ
โอเค ไม่น่าให้เล่นใหม่เลยว่ะผมไม่ชอบ
เอาละครับตอนนี้มาแล้วเฮ้ยหน้าตาเหมือนหอยเลยไม่กินคำหนึ่งแล้วนะ
อ๋อสองคำ สามคำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เหมือนหอยเดะเลยอ่ะ
อ๋อพี่ว่ามันน่าจะบดๆมาหน่อยอะ
เออนี่ป้าไม่คิดจะให้ผมเห็นหนวดหน่อยเหรอ
เออหนวดตอนๆน่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าผมจะได้ดึงหนวดสักเส้นหนึ่งแล้วก็มาเคี้ยวเล่น
ถ้าเทียบกับหอยอันนี้กับหอยไหนล่ะกัน
ไอ้นี่อร่อยกว่าสัก1 คะแนน
โอเค
ถ้าหอยได้0นะไอ้นี่ก็ได้1
ถ้าหอยได้หนึ่งอันนี้ก็ได้สอง
ใช่
ถ้าหอยได้สองอันนี้ก็ได้สามพูดใหม่วะ
แต่สัมผัสแรกอ่ะไม่ต่างจากหอยเลยเนื้อฉีกชงฉิงครับทุกคนอันนี้
โอเคเป็นรูปนี่ครับเนื้อฉีกเป็นเนื้อวัวนะพี่ว่าเพราะเป็นรูปวัว
ก็ เป็นวัวชูนิ้วโป้งอ่ะน่าจะใช่แหละชงฉิงฟันดาบกันอยู่หรือไงเนี่ยชงฉิงเนี่ย
<laughs>
ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับผม
ชงฉิงอ่ะ
ชงฉิง
กินแบบผมเคยไปกินหม่าล่าจีนร้านหนึ่งนะครับกินแบบนั้นเลย
โอเคก็คือหม่าล่าอีกแล้วเหรอ อ่ะ
เหมือนหมูฝอยปรุงรส
<laughs> โอ้โหพูดสมั่นใจเลย
เหมือนหมูฝอยปรุงรสครับคุณผู้ชม ไปพูดยากจังวะ
คือคุณต้องพูดได้ดีว่ารสชาติแบบเผ็ดหวานมันเค็มคุณจะมาพูดเหมือนนู่นเหมือนนี่ได้ไงอ่ะ
อ๋อ ก็มันไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะนี่ก็เต้าหู้เหม็นครับทุกคน
โอเคแค่ชื่อผมก็ไม่อยากกินละแต่เขาบอกว่าไอ้ของสิ่งเนี่ยคนที่ชอบคือชอบคนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
เหมือนทุเรียนอะนะ
อืมประมาณนั้นเลย
แต่สีผมไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบสีอ่ะ
ใช่ ผมก็ไม่ชอบ
เอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการผ่าตัดเต้าหู้แล้วนะครับทุกคน
เออ เป็นไงกลิ่น
กลิ่นมันฉุนไปด้วยเครื่องเทศอ่ะ
นายขอดมหน่อยดิพี่จะได้ช่วย อือหือกลิ่นมันแบบมีความเครื่องเทศสุดๆเลยอ๋อก็เอ้ยเหมือนในรูปเลยนะ
เหมือนรูปเดะเลย
เต้าหู้ อืม
ผมรู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยครับทุกคน
ยัง อืม
สัมผัสคือเต้าหู้ยี้นะครับที่ปรุงไปด้วยเครื่องเทศนิดหน่อยแต่ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่
อืม
รสชาติส่วนใหญ่เป็นเต้าหู้นะ
ครับ อืมคำที่สองสงสัยอร่อยจริง
ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่รสไม่แย่ผมก็เลยกินอีกรอบหนึ่งไม่แย่เท่าไหร่แต่คงไม่ได้เจอกันอีกเป็นครั้งที่สองอ่ะนี่คือฟองเต้าหู้เผ็ดครับทุกคน
โอเคเต้าหู้อีกแล้วนะครับผมแต่เขาบอกเป็นฟองนะคือ
ใช่ นี่มันเป็นแผ่นชัดๆเนี่ยมันฟองตรงไหน
โอเค มันน่าจะเป็นความแบบความเบาของเต้าหู้มากกว่า อุ้ยมีเศษกระเด็นมาด้วยครับ
<laughs> ความรู้สึกเหมือนทาโร่แผ่นเลยอ่ะ
กรอบไหม
เอ้ยกรอบ
เอ้ยทาโร่เหรอ
อ่ะ
กรอบกรอบ <laughs> กรอบยังไงให้ดูมันเหนียววะ
รสชาติก็ผมว่าใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยเอามาความเผ็ดระดับที่เท่าไหร่ถ้าเต็มห้าเผ็ดระดับเท่าไหร่
เอา5เหรอ เอาไป3อร่อยกุ้งหมาล่าครับทุกคนผมว่ามันน่าจะเป็นกุ้งเคฟิชนะพอดูจากรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยมาเป็นตัว
เอ้ยกุ้งเคฟิชโอ้
<laughs> เคฟิช ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มันไม่เผ็ดเท่าไหร่นะถึงมันจะดูเหมือนเผ็ดอะแต่มันไม่ค่อยเผ็ดแล้วก็ไม่ค่อยมีรสเครื่องเทศหรือเครื่องเทศนั่นแหละมันคือรสไม่อร่อย
โอเค
เปลือกกุ้งอย่างหนาเลยอะ
หยางเหมย
我小伟是我就我 <laughs> สเลด
<laughs> หยางเหมยนี่ดูจากลักษณะเหมือนเป็นผลไม้นะ
ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นลิ้นจี่นะ
เออหน้าตาเหมือน
รูปทรงมันคล้ายๆลิ้นจี่อะ
โอเค
โอเคไหนขอดูหยางเหมยหน่อยดิ
ใช่หยางเหมยเป็นไง
มันคืออะไรกันหยางเหมยเนี่ยเคยเห็นพวกมะขามที่แบบตอนไปทัศนศึกษาที่มันเป็นน้ำมะขามกระปุกใส่พริกอ่ะ
เออแล้วเป็นฝาสีชมพูอ่ะ
เออ
<laughs> เออเหมือนมะขามเลยผมว่า มีเม็ดไหม
มี
เอออมน่าจะเป็นลูกอมอมนะ
เหมือนบ๊วยครับรสชาติแบบบ๊วยมันเรียกว่าอะไรเปรี้ยวๆอ่ะเนื้อน้อยมากกัดไปยังไม่ถึงเซนเจอเม็ดแล้ว <laughs> กินได้นะครับทุกคน
หยางเหมย
คอเป็ดย่างครับส่วนใหญ่พวกสัตว์ต่างๆอ่ะผมจะเลือกกินเนื้อนะครับ
หมูไก่
ส่วนเนื้อส่วนที่เป็นเนื้อส่วนใหญ่อ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าสัดส่วนของมัน
แต่ส่วนคือแบบ
ถ้าเป็นหัวไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินคอก็ไม่ค่อยกินตีนก็กินน้อย
ครับ
แต่กินของผมบ้าล่ะ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
นักเลงเหรอ
เอาว่ะ มาครับตอนนี้แกะแล้วคอเป็ดย่างผมหวังว่าจะไม่เจอหัวมัน <laughs> ว่าแต่ทำไมจีนเขาชอบทำเป็ดย่างเป็ดอะไรใส่ไอ้พวกนี้จังเลยวะ
เออ เป็ดเขาดังไงเป็ดเขาดังไงเคยเห็นว่าเป็ดปักกิ่งอ่ะ
มาเป็นท่อนขุยแบบนี้เลยเหรอ
ไหนวะ
นี่เหมือนที่มันออกมาจากตูดเลยอ่ะ
เอ้ยคุณจะพูดอย่างนั้นดิ
เฮ้ยดูสีดูขนาด
ให้คิดซะว่าเป็นมะขามก็ได้อะ
<laughs> มะขามนะครับ เนี่ยกระดูกละ
คุณก็ช้าๆเลยผมอ๋อเนี่ย
กระดูกละ
โอเคส่วนคอแล้วรสชาติเป็นไงกินแค่นี้พอไม่ต้องเอาอะไรมาก
เพราะว่ารสชาติใช้ได้อยู่เหมือนพวกเนื้อตากแห้งอ่ะเพราะว่าเนื้อมันแน่นๆดีแต่ถ้ากระดูกน้อยกว่านี้ก็คงดีกว่านี้นะครับ
ครับมันยังไม่ถึงส่วนมันหรือเปล่าต้องหยิบออกมาหมดเปล่า
แต่รู้รสแล้วอ่ะไม่อยากกินแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> แท่งฟูรสปีกไก่
ครับผมเอ้ยเป็นเหมือนลาดเขียวนะเส้นๆอ่ะ
ผมว่ารสชาติมันเหมือนกันได้เลยอ่ะนี่แบบ ASMR ไง
น่ารำคาญมาก
<laughs>
นี่ทุกคนแท่งฟูรสปีกไก่อ่ะลองกินดูแท่งฟูมันน่าจะแบบ ฟูๆไม่เหนียวไม่แข็ง
เหนียวไม่แย่คิดว่าอร่อยกินเล่นได้นะ <coughs>
อืม
กินเผ็ดเยอะแล้วเสลดขึ้น
ความเผ็ดเต็ม5ให้เท่าไหร่สำหรับสิ่งนี้
<laughs> ให้แค่2อ่ะ
2ความอร่อย
อร่อยผมให้ 3.5
รสสัมผัสความแบบนิ่มนุ่มนิ่มแข็ง
ผมให้2เหมือนกัน
กินไปให้หมดเลยกินไปให้หมดเลยเฮ้ยดูบุหรี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้องครู
เดี๋ยวเป่าผมมาล่าใส่เลย
<laughs> ภาพนี้มันเคยเห็นที่ไหน
<laughs>
แบบเหมือนสัตว์ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันกินแบบนี้
เส้นเผ็ดผีบอกครับทุกคน
เฮ้ย ghost pepper นี่มันคือไอ้มาม่าปะเนี่ยไอ้ของเผ็ดอ่ะ
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกป่ะ
เออนี่มันของเผ็ดดำๆอ่ะ ghost pepper เขามาทำเป็นเส้นเผ็ดเหรอ
นั่นดิมันเป็นแบบเส้นอ่ะเหมือนให้เราเอาลงไปผัดต่ออ่ะถ้าเราอยากกินกับอะไรสักอย่างอ่ะ
โอเคเส้นเหมือนทาโร่แต่เหมือนจะนิ่มกว่าทาโร่ ไหนผีบอกว่าอะไร
เพียวว่าไม่เผ็ด
เป็นไงครับผมผีบอกไหม เส้นเผ็ดผีบอก
ผีมันขี้โม้ว่ะ
ไม่เผ็ดหรอ อืม อร่อยพี่ว่าอร่อยเนี่ย
ไม่แย่เท่าไหร่
เพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเขาก็อร่อยนะ อร่อยเต็ม5
4
เผ็ดเต็ม5
3
โอเค
รากบัวตุ๋นเผ็ดชีวิตนี้ผมไม่เคยกินรากบัวมาก่อนเลยเพราะมันเป็นผัก
ผมก็ไม่เคยกินนะเอาจริงแนวนี้อีกแล้วนะแนวแบบว่า
อ๋อ มันหั่นนี่นะชิ้นนี้
ชิ้นเล็กเหรอ
<laughs> มีเล็กกว่านี้อีกผมก็เอาอ่ะ
รากบัว
มันเป็นผักอ่ะมันทำให้รู้สึกขมๆอ่ะ
อ๋อ
ขมๆลิ้นใครที่ชอบกินรากบัวก็อาจจะกินได้นะเพราะว่ารสสัมผัสของพริกมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับทุกคน
อร่อยเต็ม5เท่าไหร่
หนึ่งผมไม่กินผักอ่ะหลักๆเลย
ส่วนตัวด้วยเนาะส่วนตัวเหลือ3อย่างเท่านั้นทุกคนครับปอนจะเลือกไหนกินก่อน สิ่งนี้คือปีก
ปีกเป็ดตุ๋นครับทุกคน
โอ้โห เป็ดอีกแล้วนะครับผม
ไม่รู้ว่ารักเป็ดอะไรนักหนาโอ้ย
ปีกเป็ดตุ๋น อ่ะลองกินดูมันดูเหมือนมีพลาสติกเคลือบไงไม่รู้
เออ
<laughs> แต่ไม่ใช่มันน่าจะเป็นการรักษา
นั่น ใช่เพราะว่ามันแบบมันซีลอ่ะซีลสุญญากาศอ่ะ
อาหาร อะไรทำไมทำหน้ามันเลยครับ
เห็นแล้วยังไม่ทำได้อย่างนี้อีกอ่ะ
กินได้ไหม
ทำไม กลิ่นไม่ค่อยหอมเลยลองรุมเลย
ผมว่ากลิ่นเหมือนพริกหม่าล่าทั่วไปอ่ะกลิ่นมันเหมือนกันหมดเลยของจีนอ่ะ
สำคัญเลยคือรสสัมผัสทำไมเหมือนกินเยลลี่เลยวะมันแบบ
ต้องไปเวฟก่อนมาวะ
ไปกินปีกไก่ย่างดีกว่าโอ้ยไม่อร่อยแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะอร่อยแล้วทุกคนว้า
คุณคิดว่าอันนี้อร่อยเหรอ
หยัวฉีบังอ้อกำกอก
<laughs> กามค้างเลย ภายในนี่ก็แท่งๆที่แบบว่าจุยซี่หน่อยชูชีบัง กิน
หม่าล่าทั่วไปเลยเหมือนไอ้ฟูอ่ะ
โอเคเหมือนทั่วไป พี่ว่ากลิ่นมันคล้ายกันหมดเลย
รสชาติก็คล้าย
ว้าว หน้าว้าว <laughs> ชูชีบัง
<laughs>
และปอนด์ดูเว็กก็เหลืออันนี้ไว้สุดท้ายคือเส้นเผ็ดซองดำนะครับเอ้ยเหมือนนี่เนี่ยมาม่าเกาหลีป่ะ
เพราะว่าเหมือนไอ้ Ghost Pepper ที่เราเพิ่งกินไปอ่ะ
เออซองดำเหมือนกันแต่เหมือนคนละยี่ห้อไง จะได้กินกี่โมงวะเนี่ย เอาวะ เหมือนกันไหม
เหมือน
<laughs> มันเป็นผีบอกเลยอ่ะ
ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่อ่ะ
คุณชอบสิ่งไหนมากที่สุดตั้งแต่คุณกินมา20อย่าง
แต่ น้องมันเป็นคร
โอ้โหั
บ
ซื้อมาซะหลายอย่างชอบนมอัดเม็ด และสิ่งที่คุณไม่ชอบที่สุดในการกิน
แต่ หอย
ก็คือหอยคุณไม่ชอบ ด้วยความที่ส่วนตัวไม่ได้กินหอยเยอะอยู่แล้วคะแนน overall ของขนมจีนที่คุณจะให้เต็ม5คะแนนคุณให้กับขนมจีนกี่คะแนน
แต่ 3.5 คะแนนครับ
โอ้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ
บางอย่างก็อร่อยบางอย่างก็ไม่อร่อยสลับกันไปเหมือนปกตินั่นแหละครับ
แต่ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยคลิปนี้
ใช่ครับทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับและถ้าถึง10 ล้านไลค์ <laughs> ผมจะทำการแจกนมอัดเม็ด1 เม็ดนะครับ
โอ้โห คุ้มไหมเนี่ยคนดูคุ้มไหมเนี่ยฮะ จะบอกว่าเราไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะกี่นาทีนะแต่ที่เราถ่ายตอนนี้แบบไม่ตัดอะชั่วโมงหนึ่งเป๊ะๆแล้วตอนนี้กินมาชั่วโมงหนึ่งอะ
ผมว่าทุกคนจะดูจนจบนะ
คราวหน้าผมจะเซอร์ไพรส์คุณ
เฮ้ย
เลจีนจะกลับมาอีกครั้ง
เอออะไรวะเนี่ยมันไม่เห็นเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
ไปนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับใครอยากกินอะไรก็ลองซื้อตามได้ ไปแล้วโดยเฉพาะพวกไก่ปีกเป็ดอะไรทั้งหลายอ่ะซื้อไปเถอะเอาไปทิ้ง
มาดูครับเขาจะลงยังไงครับ
<laughs> จบแล้วครับ